ฟลุ๊ค เห็นฟลุ๊คบอกว่ายังไม่ได้ของขวัญวันเกิดเลย แล้วนี่วันเกิด วันนี้วันเกิดฟลุ๊คเหรอ โอเคได้เลยแป๊บนึงนะ เดี๋ยวค่อยทำเพลงให้แป๊บนึงขอเสียบปลั๊กก่อนแป๊บนึง อ่ะ เออ อ่ะ ฟังดีๆนะฟลุ๊ค อุ้ยขอโทษขอโทษเล่นผิดเล่นผิด เดี๋ยวเอามา ขอโทษนะ นี่เดี๋ยวเขาให้ดูว่าเล่นอะไรนี่ นี่เป็นไง เดี๋ยวนะแป๊บนึงขอโทษนะเมื่อกี้เล่นผิดขอโทษขอโทษ เล่นเสียงมันแปลกๆ เอาใหม่เอาใหม่ โอเคบ๊ายบายฟลุ๊ค